ดีครับทุกคน ตอนนี้ก็เป็นก็ดำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ใช้เวลาประมาณสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงครับ แปลงใหญ่นะแปลงนี้ เสร็จแล้ว ถือว่าโอเคครับพูดคุยหลัง หลังทำเสร็จเนี่ยต้นกล้า ระยะประมาณนี้มาตรฐานนี่ โดยปกติทั่วไป แปลงนี้ใช้กล้าประมาณ สี่สิบไม่ห้าสิบหกสิบมัดครับ เจ็ดสิบมัดได้อยู่นี่ ถ้าทำวันเดียวไม่เสร็จนะนี่นี่ยังไม่ถึงวันครึ่งประมาณครึ่งวัน ทำแบบแห้งแบบไม่มีน้ำแบบนี้ก็ทำได้ครับไม่ต้องกลัวตายครับเพราะต้นกล้ามันมันแข็งแรงพอ นี่ ดูเฉาๆนิดนึง พอตกเช้าเขาก็จะคืน พื้น ดำเสร็จแล้ว ตอนนี้ประมาณ สี่โมงนิดๆเสร็จแล้ว ใช้เวลาไม่เยอะครับ ดูครับ อย่างสวยเลยนะ ต้นกา ถ้าเรามาโยนปุ๊บมัน มันก็พอได้แต่มัน ถ้ามัน ถ้าฝนตกมาโดนมันจะ ไปกองที่เดียว ถ้าดำเอามาตรฐานนะ มาตรฐานเลย ใช้เวลาครึ่งวันห้าชั่วโมงหกชั่วโมง ทั้งถอนทั้งดำ นี่ เดี๋ยวครับ แปลงนี้แปลงใหญ่นะครับประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ มัดนะได้ แปลงใหญ่ ดำคนเดียวนะย้ำดำคนเดียวนะ ผมก็ดำไม่ค่อยเก่งนะ สวยงามครับตามท้องเรื่องขอบคุณครับ